สวัสดีครับ
ดูมัม
สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ วันนี้ จะมาพิสูจน์นะครับนะน้ำหัวเชื้อนะครับ เห็ดโคนเห็ดปวกนะครับ นี่ครับ เตรียมน้ำไว้แล้วครับหนึ่งบัวเล็กนะครับ แล้วก็ขุด นะขุด ดินนะครับ รอบต้นนะต้นไม้นะครับร่มไม้นะ เอาตรงนี้นะครับเมื่อก่อนมันเคยมีเห็ดปวกเกิดตรงนี้นะครับเนาะ แล้วก็จะเอาหัวเชื้อที่สร้างมา ขวดละร้อยห้าสิบนี่ลองเบิ่งครับพี่น้อง นะ อ่ะหนูไปกี้มามาถ่ายทำให้พ่อหน่อย ถือดีลูก อย่าบังอย่าบังที่อย่าบังที่ อย่าบังเออ อันนี้มันก็มา <laughs> เป็นบ่าว หมาที่บ้าน นะครับ นี่ครับนะ หัวเชื้อเห็ดโคนเห็ดปวกนะ เทลงผสมน้ำนะ เห็นในคลิปนะครับเขาทำแบบนี้แหละครับ ลองดูครับผม ตรงนี้จะมีจาวปวกพอดีเลยครับนี่ มาดูครับ มือกล้องมาใกล้ๆ นี่มีจาวปวกครับปวกกำลัง ก็ โรยเลยครับนะ โรยเลยนะครับ จะได้มีเชื้อเห็ด เกิดนะครับ รดน้ำไว้นะครับ มาติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะมี เห็ดปวกเกิดขึ้นไหมตรงนี้ก็มีครับ ตรงนี้เห็ดปวกเกิด เกิดเป็นดอกประมาณยี่สิบดอกนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยได้ได้กินอยู่ครับได้แกงอยู่ นะครับ